ดูดวงชาวราศีพฤษภ ผลวันที่สิบห้ากันยา ดวงศัตรูลุกเป็นไฟ นะผมพังพินาศนะผม นะผมโดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาโดนเองซะบ้างนะผมสาสมแก่ใจหรือไม่ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชาวราศีพฤษภเป็นยังไงครับผมโดนกลั่นแกล้งมามาก เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างใครบางคนกลั่นแกล้งท่านเอาไว้ มันถึงเวลาแล้วนะผมผลวันที่สิบห้ากันยาดวงศัตรูลุกเป็นไฟเขาเรียกว่าโดนปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับเขาเรียกว่าศรนารายณ์พุ่งกลับปะทะตรงกลางหัวใจ แล้วผมศัตรูของท่านตกตำแหน่งเจ็บปวดรวดร้าวเขาเรียกว่าทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์ย้อนกลับไปหมด แล้วผมเผลอๆเขาเรียกว่าของเข้าตัว ครับเขาเรียกว่าผิดครูผิดผีนะผมผิดต่างๆนะครับกลายเป็นปอบนะผมจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะนะผมเปรียบเสมือนนะครับ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเดอะมูนมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมมันเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Sun มันเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถก็เข้ามาสิครับเอาให้มันดิ้นเอาให้มันดิ้น ดิ้นทุรนทุราย นะผมเจ็บปวดรวดร้าวนะผมมันเห็นเราได้ดีไม่ได้เจ็บที่สุดตรงนี้แหละ นะผมมีดดาบกรีดตรงกลางใจนะผมออกรถใหม่ป้ายแดง นะเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะรถเบนซ์นะผมออกรถใหม่ป้ายแดงเพราะฉะนั้นศัตรูเป็นไงครับผมดิ้นทุรนทุรายแล้วทีเนี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าดวงชะตาดันขึ้นศัตรูดวงลงดวงร่วง นะผมเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชค The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จแปลว่าดวงนี้มีองค์เทพคุ้มครอง นับชาวราศีพฤษภมีองค์เทพคุ้มครองที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำดวงชะตา นับตกตำแหน่งศัตรูตกตำแหน่งแฮงแมนนะผมพอเราขึ้นเป็นไง นับศัตรูร้องไห้ เห็นเราได้ดีไม่ได้ นะผมนะก็มาอ้อนวอนนะขอร้องนะผมช่วยเถิดช่วยเราเถิดนะผมตอนแรกเป็นยังไงครับปากดีโคตร นะผมหนีกลับกันหมดโอ้โหทำท่าทำทางยิ่งใหญ่โต นับดานะคนไทยขี้ลืมด้วยดิโอ้โหด่าใหญ่เลยนะผมสุดท้ายเป็นยังไงลุกเป็นไฟ นะผมด้วยโชคชะตาบุญกุศลวาสนาสามถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลดวงชะตานี้เฉลิมฉลอง ชาวราศีพฤษภเฉลิมฉลองคนไทยเราก็เฉลิมฉลอง นะผมสติปัญญาตั้งมั่นเทพเทวดาค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะผมถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย นะผมพระสยามเทวาธิราชคุ้มครอง นะผมคนไทยเรามีทวยเทพคุ้มครองครับการที่ท่านเกิดเป็นคนไทยนะ หมอท่านบอกเลยนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะผมเป็นผู้มีบุญกุศลวาสนา แต่ถ้าจะทำตัวให้ตกต่ำเบี้ยดินก็เรื่องของใครแต่บางคน นะผมเอาให้มันไปสู่นรกภูมินรกเขาเรียกว่านรกอเวจีแผ่นดินจะเปิดมาแล้วก็สูบลงไป ไอ้พวกมันเขาเรียกผิดเขาเรียกอจินไตยกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นเราเลือกเอาเองนะนะถ้าท่านเลือกผิดนะชีวิตหาไม่ เพราะฉะนั้นท่านอย่านะอย่าไปนรกแล้วกันนะเราสร้างในคุณงามความดีศัตรูของท่านจะลุกเป็นไฟ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสองถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จเงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองต่อแต่นี้ไปขอทำนายว่าโชคชะตาพ้นวันที่สิบห้ากันยาครับดวงศัตรูลุกเป็นไฟทนไม่ไหวเห็นท่านได้ดีไม่ได้ครับท่านก็ไปซื้อรถเบนซ์นะ ไปจอดหน้าบ้านมันเลย เอาอย่างนั้นเลยจอดตรงนั้นเลยจอดตรงด่านเลยเอาให้ดิ้นทุรนทุราย นะครับถ่ายคลิปให้มันดูด้วย <laughs> ถ่ายคลิปให้มันดูด้วยให้มันดิ้นโอ้ย เอาให้มันดิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาชาวราศีพฤษภต้องได้ดี นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ถ่ายคลิปแล้วฟังชาวราศีพฤษภจะเกิดอะไรบ้าง
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่เต็มไปด้วยโอกาส เหมือนกับนักเดินทางที่ยืนอยู่หน้าทางแยก ต้องเลือกเส้นทางที่จะนำไปสู่จุดหมายที่แตกต่างกัน พลังงานของเดือนนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งต่างๆ ในมุมมองใหม่ และเปิดรับประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านการงาน การเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไป ด้านการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ เปรียบเสมือนเกษตรกรที่ดูแลต้นไผ่ หากคุณอดทนและใส่ใจในรายละเอียด ผลลัพธ์ที่ออกมาจะแข็งแรงและยั่งยืน ในช่วงต้นเดือน คุณอาจพบว่าการงานมีความซับซ้อนมากขึ้น เหมือนกับช่างฝีมือที่ได้รับมอบหมายให้สร้างผลงานชิ้นใหม่ ที่ต้องใช้ทักษะและความละเอียดอ่อนสูง โอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือรับผิดชอบงานสำคัญจะเข้ามาในช่วงกลางเดือน แต่คุณต้องเตรียมพร้อมที่จะแสดงความสามารถอย่างชาญฉลาด เหมือนนักแสดงที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนขึ้นเวที คนที่ทำงานในสายงานสร้างสรรค์ เช่น นักออกแบบ นักเขียน หรือศิลปิน จะพบแรงบันดาลใจใหม่ๆ ที่มาจากการสังเกตธรรมชาติ หรือชีวิตประจำวัน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการขยายฐานลูกค้า หรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ควรระมัดระวังในเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เหมือนกับคนขับเรือที่ต้องดูสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง อย่าเพิ่งรีบร้อนเอาเงินทุนทั้งหมดไปเสี่ยงในโครงการเดียว แต่ให้กระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะกับคนที่เคยมีปัญหาด้วยมาก่อน การสื่อสารที่เปิดใจและตรงไปตรงมา จะช่วยแก้ไขความขัดแย้งเก่าๆได้ เหมือนน้ำฝนที่ชะล้างฝุ่นละอองที่สะสมมานาน ด้านการเงิน การจัดการที่รอบคอบ การเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ ต้องการการจัดการที่ระมัดระวังและรอบคอบ เหมือนกับผึ้งที่สะสมน้ำผึ้งไว้สำหรับฤดูหนาว รายได้หลักจะมีเสถียรภาพดี แต่รายจ่ายที่ไม่คาดคิดอาจเข้ามาในช่วงกลางเดือน อาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือค่ารักษาพยาบาลกระทันหัน การลงทุนในช่วงนี้ควรเลือกสิ่งที่มั่นคง เช่น ทองคำ หุ้นบริษัทใหญ่ หรือการฝากเงินประจำระยะยาว เหมือนกับการปลูกต้นไผ่แทนไผ่โบก เติบโตช้าแต่แข็งแรง หลีกเลี่ยงการเก็งกำไรระยะสั้น หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เพราะดาวเคราะห์บางดวงอาจส่งผลให้การตัดสินใจไม่แม่นยำเท่าที่ควร สำหรับคนที่มีหนี้สิน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการจัดโครงสร้างหนี้ใหม่ หรือหาทางออกที่เหมาะสม อาจได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท การขายของที่ไม่จำเป็นใช้ในบ้าน เช่น เฟอร์นิเจอร์เก่า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้ หรือเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใส่ จะช่วยเพิ่มรายได้เสริมได้บ้าง แต่ข่าวดีคือ โอกาสในการหารายได้เสริม จะมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจจากงานฟรีแลนซ์ การขายสินค้าออนไลน์ หรือการให้คำปรึกษาในสิ่งที่คุณถนัด เหมือนกับนกที่บินไปมา และพบเมล็ดธัญพืชแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความรักสำหรับคนโสด การเปิดใจสู่โอกาสใหม่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปิดใจรับสิ่งใหม่ เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในฤดูใบไม้ผลิ ความรักอาจมาในรูปแบบที่ไม่เหมือนกับที่เคยคิดไว้ อาจเป็นคนที่แตกต่างจากไอเดียประเภทที่เคยชอบ หรืออาจพบกันในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ในช่วงแรกของเดือน คุณอาจรู้สึกเหงา หรือคิดถึงใครบางคนจากอดีต แต่อย่าให้ความรู้สึกนั้นมาคร่วมกวนความคิด เหมือนนักเดินทางที่มองย้อนกลับไปบ่อยๆ จนลืมมองทางข้างหน้า ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองมากกว่า เช่น การออกกำลังกาย การเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการหาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข โอกาสในการพบรักแท้จะมาในช่วงกลางถึงปลายเดือน โดยอาจเป็นการรู้จักผ่านเพื่อนๆ หรือในงานสังสรรค์ คนที่คุณจะมีใจให้อาจเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบ รักความเป็นธรรมชาติ และให้ความสำคัญกับครอบครัว เหมือนกับต้นไผ่ที่เติบโตคู่กันไป มั่นคง แต่ยืดหยุ่น สัญญาณที่บอกว่าใครบางคนสนใจคุณจริง ๆ คือ การที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ของคุณ เช่น ชอบดูหนังเรื่องไหน ชอบทานอาหารอะไร หรือความฝันในอนาคต การสนทนาที่ลึกซึ้งและมีความหมาย จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดี ความรักสำหรับคนมีคู่ การสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้ง สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญในการทบทวน และปรับปรุงความสัมพันธ์ เหมือนกับช่างสวนที่ดูแลต้นไม้ให้เติบโตแข็งแรง ต้องใส่ใจทั้งการรดน้ำ การใส่ปุ๋ย และการตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็น ในช่วงต้นเดือน คุณและคู่รักอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง การวางแผนอนาคต หรือความสัมพันธ์กับครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่สิ่งเหล่านี้เป็นโอกาสดีที่จะเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนกับการที่นักดนตรีสองคนต้องหาจังหวะที่เข้ากันก่อนที่จะเล่นเพลงที่ไพเราะ การสื่อสารที่เปิดใจและไม่ปิดบังความรู้สึก จะเป็นกุญแจสำคัญ ลองนั่งคุยกันในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย เช่นขณะดูพระอาทิตย์ตก หรือขณะเดินเล่นในสวน เพื่อให้ทั้งสองรู้สึกสบายใจ และพร้อมที่จะแบ่งปันความคิดเห็น สำหรับคู่ที่คบกันมานาน หรือแต่งงานกันแล้ว เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่นการย้ายบ้าน การลงทุนใหม่ หรือการมีลูก การวางแผนร่วมกันอย่างละเอียด และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่นและโรแมนติก โดยเฉพาะการได้ใช้เวลาร่วมกันทำกิจกรรมที่ทั้งสองชอบ เช่นการทำอาหารร่วมกัน การดูหนัง หรือการเดินทางไปที่ใหม่ ความรักจะเติบโตอย่างธรรมชาติ เหมือนดอกไม้ที่บานในสวนที่ได้รับการดูแลอย่างดี บทสรุป การเดินทางสู่ความสมบูรณ์ เดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเป็นเดือนแห่งการเติบโตในทุกด้าน เหมือนต้นไผ่ที่แม้จะเติบโตช้า แต่เมื่อเติบโตเต็มที่แล้วจะแข็งแรงและสูงใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องความรัก ทุกอย่างต้องการความอดทน ความมุ่งมั่น และการมองในระยะยาว เดือนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ที่จะส่งผลต่อเนื่องไปในเดือนอื่น ๆ จงเชื่อมั่นในตนเอง และก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เหมือนนักเดินทางที่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจมีขุ่นขนบ้าง แต่จุดหมายที่รอคอยอยู่จะคุ้มค่ากับทุกย่างก้าวที่เดินไป
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะพลังงานจักรวาลกำลังส่องแสงมายังคุณในด้านต่างๆ อย่างน่าสนใจ ราวกับแสงแรกของเช้าที่ค่อยๆ ลอดผ่านใบไม้เขียวขจีนำพาความหวังใหม่มาสู่ชีวิตของคุณ ด้านการงาน การเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่า ในด้านการงานเดือนนี้คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้คุณต้องก้าวออกจากโซนความสะดวกสบายของตัวเอง เหมือนกับนักเดินทางที่เจอทางแยกใหม่ในป่าใหญ่ อาจจะรู้สึกลังเลในช่วงแรก แต่หากคุณกล้าเดินไปข้างหน้า จะพบว่าทางนั้นนำไปสู่ทิวทัศน์ที่สวยงามกว่าที่เคยเห็น สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจจะมีโครงการใหม่หรือความรับผิดชอบเพิ่มเติมมาถึง เหมือนกับที่คุณได้รับการมอบหมายให้ดูแลสวนใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าและกังวลว่าจะดูแลไหวหรือไม่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถมากกว่าที่คิด และสวนนั้นจะเบ่งบานสวยงามภายใต้การดูแลของคุณ สำหรับผู้ประกอบธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายธุรกิจ หรือลองสินค้าบริการใหม่ เหมือนกับชาวสวนที่ตัดสินใจปลูกพืชพันธุ์ใหม่ในแปลงที่เตรียมไว้ แต่จำไว้ว่าการเติบโตที่ยั่งยืนต้องอาศัยความอดทนและการวางแผนที่ดี อย่าเพิ่งรีบเร่งเก็บเกี่ยวผลในช่วงแรก ตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม หากคุณเป็นพนักงานขาย อาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาติดต่อ หรือได้รับการแนะนำให้ไปดูแลเขตพื้นที่ใหม่สำหรับคนทำงานสร้างสรรค์ อาจจะมีโครงการใหม่ที่ท้าทายความสามารถมากกว่าเดิม และสำหรับนักลงทุนอาจจะเจอโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจ แต่ต้องศึกษาอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ความมั่นคงที่เติบโตขึ้น เรื่องเงินทองในเดือนนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี เหมือนกับลำธารเล็กๆที่ค่อยๆไหลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ รายได้ของคุณอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันแบบพลุระเบิด แต่มีการเติบโตที่มั่นคงและต่อเนื่องราวกับต้นไผ่ที่เติบโตในความเงียบ แต่แข็งแรงและยืนยันต่อลมพายุใดๆ การออมเงินในเดือนนี้เป็นไปได้มากกว่าปกติ เพราะคุณจะมีแรงบันดาลใจในการวางแผนทางการเงินระยะยาว เหมือนกับชาวนาที่เก็บเมล็ดพันธุ์ดีๆไว้สำหรับฤดูปลูกหน้า คุณจะเริ่มมองเห็นความสำคัญของการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต และจะค้นพบวิธีการใหม่ๆ ในการเพิ่มรายได้เสริม อย่างไรก็ตามต้องระวังการใช้จ่ายเงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็นในช่วงกลางเดือน เหมือนกับการที่เราเห็นของสวยๆในร้าน แล้วอยากซื้อทั้งที่บ้านมีของเล็กคล้ายกันอยู่แล้ว ให้หยุดและถามตัวเองก่อนว่า สิ่งนี้จะช่วยให้ชีวิตฉันดีขึ้นจริง ๆ หรือไม่ หากคำตอบคือไม่แน่ใจให้รอก่อน ตัวอย่างเรื่องการเงินอาจจะมีเงินโบนัส หรือค่าคอมมิชชั่นพิเศษเข้ามา หรืองานพิเศษที่เคยทำไว้เริ่มให้ผลตอบแทนที่ดีสำหรับผู้ที่มีธุรกิจออนไลน์ อาจจะมียอดขายเพิ่มขึ้นจากการที่สินค้าหรือบริการได้รับความนิยม และสำหรับนักลงทุนอาจจะมีโอกาสเก็งกำไรจากการเปลี่ยนแปลงของตลาด ด้านความรัก บทใหม่ของหัวใจสำหรับคนโสด การเปิดใจครั้งใหม่ หากคุณเป็นคนโสด เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณเปิดรับสิ่งใหม่ๆ มากกว่าปกติ เหมือนกับดอกไม้ที่เบ่งบานในฤดูใบไม้ผลิพร้อมที่จะต้อนรับแสงแดดและสายลมใหม่ๆ คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนมากขึ้น ไม่ใช่เพราะการเปลี่ยนแปลงภายนอก แต่เพราะความมั่นใจภายในที่ส่องออกมา โอกาสพบเจอใครบางคนที่พิเศษอาจจะเกิดขึ้นในที่ที่คุณไม่คาดคิด เหมือนกับการเจอดอกไม้สวยงามในป่าที่เดินผ่านไปผ่านมาหลายครั้ง แต่ไม่เคยสังเกต อาจจะเป็นที่ทำงานในกิจกรรมที่เข้าร่วม หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันเช่น ร้านกาแฟที่คุณไปซื้อทุกเช้า สิ่งสำคัญคือ อย่าไปบีบบังคับตัวเองให้หาคู่ เพราะความรักแท้จะมาถึงเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เหมือนกับผีเสื้อสวยงามที่จะมาเกาะเมื่อดอกไม้บานสะพรั่ง ไม่ใช่เมื่อเราไล่จับมัน ใช้เวลานี้พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณค่า เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำในสิ่งที่รัก แล้วความรักจะเข้ามาในชีวิตของคุณเองโดยธรรมชาติ ตัวอย่างสำหรับคนโสด อาจจะมีเพื่อนแนะนำคนรู้ใจที่น่าสนใจ หรือพบเจอใครบางคนในงานสังสรรค์ คอร์สเรียน หรือแอปพลิเคชันหาคู่ที่เพิ่งลองดู บางคนอาจจะเจอรักแรกพบในร้านหนังสือ ห้องออกกำลังกาย หรือแม้แต่ในรถไฟฟ้าระหว่างเดินทางไปทำงาน สำหรับคนมีคู่ การเติบโตร่วมกัน หากคุณมีคู่รักหรือคู่ชีวิตแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ของคุณก้าวไปสู่ระดับใหม่ เหมือนกับต้นไม้คู่หนึ่งที่เติบโตเคียงข้างกัน ราวกันและสายสวัยไปในทิศทางเดียวกัน คุณกับคู่ของคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น และพบวิธีใหม่ๆในการแสดงความรักและห่วงใยต่อกัน อาจจะมีแผนงานใหม่ๆที่จะทำร่วมกัน เช่นการเดินทางไปที่ใหม่ การเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญในอนาคต เหมือนกับเราวางแผนปลูกสวนร่วมกัน เลือกพันไม้ที่ชอบร่วมกัน แบ่งหน้าที่การดูแลกัน และรอคอยดูผลจากความร่วมมือร่วมใจ ความเข้าใจในเดือนนี้จะลึกซึ้งมากขึ้น คุณจะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับคู่ของคุณ หรือเห็นมุมมองใหม่ๆของเขาที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน เหมือนกับการมองรูปภาพเดียวกัน แต่ในแสงไฟใหม่ แล้วเห็นรายละเอียดสวยงามที่ไม่เคยเห็น อย่างไรก็ตามอย่าลืมให้เวลากับตัวเองบ้าง เพราะความรักที่ดีต้องมาจากคนที่รักตัวเองก่อน เหมือนกับเราต้องดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเองให้แข็งแรง จึงจะมีแรงกายแรงใจที่จะดูแลคนที่เรารักได้อย่างดีที่สุด ตัวอย่างสำหรับคนมีคู่อาจจะมีการวางแผนแต่งงาน ซื้อบ้านหรือคอนโด การตั้งครรภ์หรือการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกัน บางคู่อาจจะตัดสินใจย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือแนะนำตัวให้ครอบครัวฝ่ายตรงข้ามรู้จัก สรุปการเดินทางสู่ความสำเร็จ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเติบโตในทุกๆด้านสำหรับชาวราศีพฤษภเหมือนกับฤดูใบไม้ผลิที่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ ความอดทนและความมั่นคงที่เป็นจุดเด่นของคุณจะช่วยให้ก้าวผ่านความท้าทายต่างๆ ได้อย่างสง่างาม จำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีต้องใช้เวลา เหมือนกับที่เราต้นไม้ใหญ่ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะเติบโตเป็นรูปร่าง ดังนั้นจงอดทนและเชื่อมั่นในกระบวนการ สิ่งดีๆกำลังจะมาถึงในชีวิตของคุณ